สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ครับผม วันนี้ก็จะมาอยู่กับซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆอีกแล้วนะครับ ก็ยังใช้แผนเดิมอยู่แผนที่ แผนที่เอา เอ้แผนไหนวะ อ่ะ มาไปเล่นเลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นแผนเองแล้วกัน อืม ก็ตอนนี้ผมอยู่ ซี แปดสิบสาม แล้วนะครับ เอ่อ แผนที่ผมใช้จะเป็นแผนนี้ แผนนี้ แผนนี้ อ่ะ โอเค แผนนี้เนี่ยผมว่ามันกำลังดี โอ้ โรนัลโดไม่ฟิต เอาโทนี่ลงแล้วกัน ไครโชเวียก ไครโชเวียกนี่ผมจะใช้เป็น ป๊อกบาแล้วกันอะ เอ่อ ขาดใครวะ ตอตตี้ ซัวเรส ซัวเรส ผมใช้เป็นอิบราแล้วกันนะ ใช้ซัวเรสก่อนดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ work เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอิบรา มา แผนเขาเป็นไง สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ก็ใส่สีขาวครับ ก็ผมพยายามเล่นแบบรัดกุมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม เพราะว่าผมจะพยายามประคองให้แรงมันอยู่สีทองไปก่อน <laughs> เป็นไปได้ก็อยากขึ้น B ขึ้น A เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันก็คงอยู่แค่เนี้ย เพราะตั้งแต่ที่ผมเล่น FIFA Online สาม มา ผมขึ้นสูงสุดได้แค่นี้แหละท่านผู้ชม ได้แค่สีทองนี่แหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเล่นดีก็อาจจะอาจจะขึ้นมั้ง <laughs> ก็พยายามอยู่ครับ พยายาม พยายามเล่นแบบนิ่งๆ ว่าแล้วก็จะเสียลูกลูกแรกแล้วมั้งเนี่ย เทอรี่ ไม่ได้ฮะ เอ้า โอ้โห โยกดีซะเหลือเกิน เสียลูกเตะมุมนะครับผม ป๊อกบ้า เคลียร์ออกไป จ่ายปะ โอ้โห จ่ายไม่ทันฮะโอ้โห โล่งมาก เป็นไปได้ฮะ ป๊อกบาปั่นข้ามคาน เกือบไปแล้วฮะ โอ้โห แล้วจ่ายบอลอย่างนี้ เทอรี่ เขาพยายาม เขาเลี้ยงบอลดีนะ <laughs> เขาไม่เข้ามาใกล้เลย ซิลโบติชจ่ายบอลไปที่ป๊อกบา มาแล้วครับโซเรส โอ้ยผมจะ ดึงกลับอ่ะมันเอาไม่อยู่เมื่อกี้ โอ้โหหลุดไปอย่างนี้ งานเข้าไหมเนี่ย โดนไปครับผม เลโอเนลเมสซี่สิบยูนะฮะ โมงเข้าไปแบบ แบบไม่น่าโมงได้นะท่านผู้ชม อ่ะเขาไม่ดู replay ไป มาถึงเวลาผมจะบุกมั่งแล้ว บุกยังไงเนี่ยเสียบอลตั้งแต่นี่เลยกลางสนาม อ่าโอเคครับผมก็ได้ทุ่มฮะ ไปครับลุยฟิโก้ ทุ่มให้โรนัลโดซะงั้นผม อ่ะจ่ายบอลไปที่ลุยฟิโก้ครับฝาก ฝากแล้วตักไปอย่างงามฮะ เอาให้ลุยฟิโก้ล้ำหน้าเปล่าวะ ไม่น่าเลยน่าจะลากวิ่งไปเองอ่ะเมื่อกี้โทนี่มันก็มีความแข็งอยู่นะ แต่ว่าพลาดไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ลามอสไม่ถึงฮะ ป๊อกบาวิ่งมาเปิดอีกไหมเนี่ย อ้าวอย่ามาเสียบกันอย่างนี้สิ ไปครับเทอรี่ โอ้โหแทงอย่างนี้ ล้ำหน้าครับใครล้ำหน้า อ่ะโยนไปครับโยนไปที่ปีกขวา ถึงอ่ะ ไปครับตักไปให้ตอตตี้แต่ว่าอ้าวตอตตี้ได้บอลโอเคสวยงามมาก โทนี่เข้ามาในกรอบแล้วแล้วก็ ไม่ได้โมงฮะ ใครขวางผมอยู่วะเนี่ย โอ้โหเสียบกันเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ บอดแม่ ล็อกล็อกแล้วก็วิ่งไปทางเดิมครับล็อกแล้วก็วิ่งไปทางเดิม ต้องขวางหน้าไว้ครับ ให้เขาหมุนกลับหลังมาก็ยังดี โอ้โหโดนปั่น ยังดีครับปัดทิ้งออกไปได้บุฟฟอน บุฟฟอนไหมวะบุฟฟอนครับ หน้าตาแบบนี้โอ้โหเกือบโดน มันก็จะเกินไปตัวอะไรวะนะโหม่งได้สองลูกเลยอ้าวฝากโอ้โหฝากไม่โดนฝากไม่ถึงโซเรส ป๊อกบาวิ่งไล่ป๊อกบา แล้วป๊อกบาก็ จ่ายอ่าจ่ายข้ามป๊อกบาไป ซิลโบติชครับ ตอตตี้ว่าไง โอ้ยหมดครึ่งแรกครับผมพ่อบ้านโดนนำไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะฮะ อ่ะมายังขึ้นบอลไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ ยังไปไม่ได้ฮะ อ่ะจ่ายไปที่ป๊อกบาครับ โยนอีกทีป๊อกบาว่าไง เปิดเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยไหมโอ้โห โดนใครขวางวะนะไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะ โซเรสครับจ่ายบอลไปที่จอห์นเทอร์รี่สมอลลิง ซิลโบติช ตอตตี้ เอาจ่ายยาวๆไปที่ลุยฟิโก้ฮะ ไปเองได้ไหมไปเองไม่ได้ครับเอฟราเอาฝากบอลก่อน โอ้ยล้มแล้วอ่ะ ไม่ได้ครับใจร้อนเกินไป อืมพยายามเล่นเกมรับดีๆก่อน เซอร์จิโอ รามอสวิ่งปิดอ่าสวยงามไว้ สวยงามมากปิดไว้ <laughs> ประโยคมันมารวมกันนะท่านผู้ชม เอาฝากบอลไปที่ตอตตี้ฮะ ตอตตี้ว่าไงเอาตัก ลุยฟิโก้ ไปที่ไม่รอดครับติดเอฟราฮะ ป๊อกบาครับป๊อกบาสกิดป๊อกบาป๊อกบาล้มลงไป <laughs> เป็นอะไรกับป๊อกบาวะเนี่ยผม ป๊อกบาเจอป๊อกบาครับป๊อกบาจ่ายบอลผ่านป๊อกบาไป อืม สนุกไหมเนี่ย อ่ะรามอสแย่งบอลได้ฮะ ตอตตี้ จ่ายไปที่บอทแมร์ครับ โอ้แล้วก็ จังหวะมันช้าไปแล้วอ่ะ ไป ซิลโบติชจ่ายไปที่ลุยฟิโก้ แล้วก็ฝากบอลไปที่โรนัลโดฝั่งตรงข้ามครับ อ่ะสวยงามครับซิลโบติช ไปครับลุยฟิโก้จังหวะนี้ อ้าวเขาไม่เข้าบอลแฮะ โยนไปเลยแล้วกันแล้วก็ คือมันวิ่งมาสองตัวท่านผู้ชมมันก็เลยไม่รู้จะเปิดให้ตัวไหน ผมก็เล่นแบบ ใจร้อนจริงๆนะ บางทีฉันก็ร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจ เออ มาแล้ว สับไหมเนี่ยสับอีกทีแล้วก็ หักกลับมายิงอ้าโอเคสมอลลิงแย่งบอลได้ ไปสิตอตตี้ ตอตตี้ว่าไง อ่ะได้ทุ่มครับ แปดสิบเจ็ดนาทีแล้วต้องรีบ ตอตตี้ตอตตี้ไปข้างหน้าครับแล้วก็โยนไปเลยแล้วก็ ไม่ได้ครับโอ้ยติดสมอลลิงผมว่าแล้วแหละทำไมถึงโหม่งไม่ค่อยได้สมอลลิง อี ซี นี่เอง โอ้โหมาอีกแล้วครับเมสซี่ ผมเสียจากที่เมสซี่โหม่งนี่แหละ ตัวแค่นี้โหม่งผมเข้าเฉยเลยอ่ะ ไปแล้วซัวเรส โอ้โห หมดเวลาครับผมแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ <laughs> โดนเมสซี่โมงฮะลูกนั้นแหละ ก็ นอนไป อืม ก็เอ่อเปิดเพลงกันดีกว่า อ่ะ <laughs> ผมก็ยังหากินกับเพลงเดิมอยู่นะครับ Infrared ฮะ Infrared ศิลปิน อะไรนะ Letterbox อ่ะ ก็ เกมนี้มันมันแปลกๆตรงที่ โทนี่ไม่ได้โหม่งเพราะว่า อีกฝั่งน่าจะเป็นแบบเพราะว่าอีกฝั่งเอาสมอลลิงมายืนนี่แหละท่านผู้ชมก็เลย โทนี่ก็เลยไม่ค่อยได้โหม่งเท่าไหร่ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมก็ยังไงอย่าลืม ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผมก็ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เตือนด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ ขึ้นแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับผม เอ่อยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเกมเมอร์ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ